ลูกสาวร้องไห้คุณแม่ไปดูปรากฏลูกสาวเนี่ยมุดไปใต้เตียงครับแล้วทีนี้คุณพ่อก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูบอกว่าลูกสาวไม่ได้มุดเข้าไปเองแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างลากลูกสาวเนี่ยเข้าไปครับ นี่เป็นคลิปแรกครับคุณผู้ชมฮะบอกเด็กๆว่าอย่าก้มมองใต้เตียงอันนี้ฝรั่งเขาชอบหลอกลูกเขา
อ๋อเหรอเหมือนใต้หว่างขาบ้านเราป่ะ
นะฮะ ใช่อย่าก้มลงไปมองใต้เตียงปรากฏนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดดูเวลานะครับ21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งกว่าๆเกือบจะเที่ยงคืนลูกสาวก้มลงมองใต้เตียงแล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมฮะเขามุดลงไปบริเวณตรงหัวเตียงครับนี่จุดนี้เหมือนจะเข้าไปเอาอะไรสักอย่างเหมือนมีอะไรเรียกหรือเปล่าแล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมสังเกตนะขาเนี่ยจะอยู่นิ่งๆแต่ร่างกายค่อยเคลื่อนเข้าเตียงไป
เฮ้ย ฟืบเขาเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยขนลุกคุณทำผม
เหมือนมีบางอย่าง
ดึงอะเหมือนดึงอะ
ขนลุก
ลากเข้าไปลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะเขาร้องเรียกแม่ครับ เห็นไหมพอถูกลากเข้าไปปุ๊บนะอันนี้คุณพ่อเขาเชื่อแบบนั้น
เออ
พอลากเข้าไปปุ๊บลูกสาวเอาแต่ร้องไห้ร้องไห้ส่วนเสียงดนตรีที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของเล่นอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็ร้องไห้อยู่แบบนี้จนในที่สุดแม่เข้ามาฮะคลิปต่อไปคุณพ่ออัปเดตครับคุณแม่เข้ามาในห้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวแล้วก็ก้มลงไปมองใต้เตียงยกเตียงออกปุ๊บก็ช่วยลูกสาวออกมาฮะ
ฮะ
อืมโอ้โอ้โอ้
ช่วยลูกสาวออกมาสักพักก็ปลอบกันไปเอาเฉพาะคลิปแรกก่อนคลิปที่ลูกสาวเนี่ยมุดเข้าใต้เตียงแล้วลักษณะคือเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ใต้เตียงเนี่ยนะฮะ